เขย่าบ้าน on air ทางทุกช่องเลยช่อง 7ช่อง 8ช่อง 9ช่อง 10
จริงเหรอ
อ๋อ
จริง
ป้า
จริง
พ่อ
ดัง
ป้า
ดังกว่าลูกสาวแล้วทุกวันเนี่ย
<laughs>
วันนี้มากับทีมงานเดี๋ยวเขาไปถ่ายข้างนอกอยู่เดี๋ยวมีมารอสัมภาษณ์บอสโจ
อ๋อ อ๋อบอสอยู่นู่น
ครับ
อันนี้อุ้มมีมาตั้งแต่วันไหนครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
วันันี้
บ
ครับ
ตื่นเต้นไหมมาลัย
มาน้องสาว
ตื่นเต้นมาก
ต้องรอดูมาลัยนั่นนี่
ใช่พ่อเดี๋ยวรอ
อยู่สว่างไหม
ซอดแจ้งเลย
โอ้
มารอบก่อนกลับก่อนใช่ไหม
กลับก่อนครับเพราะ
วันนี้ต้องสอดแจ้งนะ
ว่าวันนี้วิ่มจอง บินประมาณ8 โมงก็คือเดี๋ยว
อ๋อ 6 โมงก็เออท่าน
6 โมงก็ไปนู่นเลยครับ
เตยล่าแล้วก็ไปเลย
ดูมาลัยลูกสาวก่อนแล้วเข้าไป
และอีกอย่างหนึ่งคือสะออนพ่อการชัยมากจัดไลฟ์สดหมุนปุ้ยบันเทิงศิลป์
โอ้สนุกไหม
อย่างนี้เลยสนุกมาก
จริงเหรอ
แล้วก็แบบมันคลายเครียดแล้วมันแบบเหมือนกับว่าทุกคนตั้งใจหมดเลยอะครับ
คลายเครียดอ่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้เห็นศักยภาพทุกคนเลย
คือจุดหลักของเราคือคลายเครียดแล้วก็ทำอะไรให้ลูกสาวแค่นั้นเอง
ใช่ได้ดูแล้วคลายเครียดใช่ครับเปิดมาก็ฮาเลย
แต่ FC ก็ให้กำลังใจแบบโอ้ท่วมท้นเลย
ใช่
สุดยอดสุดยอด
ขนลุกตลอดเวลา
รายการอะไรนะ
<laughs> เมาส์เขย่าบ้านนะคะฝากด้วยนะครับ
เมาส์เขย่าบ้าน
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 EP ที่แล้วไปของแม่ฮายอาภาพรรอบนี้มาของบอสโจโยบดี
แล้วจะออกอากาศช่วงไหนคะลูก
อันนี้วิ่งยังไม่ทราบเลยครับน่า
ต้องรอแจ้งอีกทีนึงเนาะ
อ๋อ
จะก่อนหนังออกนี่แหละพ่อ
อ๋อก่อนหนังออก
ก่อนนั่งบอก
เออ
แล้วจะไปนู่นใช่ไหมนี่ ไปเวทีใช่ไหม
เดี๋ยววิ่งจะรอบอสโจอยู่ตรงนี้ครับพ่อเดี๋ยวรอแกมาแล้วก็เหมือนกับทีมงานเขาจะมาถ่ายแล้วก็ไปสัมภาษณ์แกข้างในให้แกเดินพาดูโดมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคอ่ะพักก่อนกินข้าวหรือยัง
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
โอ้กินข้าว
เหลือแต่เรานี่แหละ
เดี๋ยวแต่เรานี่แหละค่ะ
เอา
กินข้าวก่อนพ่อ
พี่บีจะพาไปกินข้าวแม่
ผมมาถึงกี่โมงครับนี่
เพิ่งมาถึงนี่ค่ะ
ลงรถมา
เอออุ้มอิ่มสบายดีนะ
สบายดีครับ
โอ้ดังใหญ่เลยอุ้มอิ่ม
ขอบคุณครับ
<laughs>
อ๋อ
เออเออ
ขอบคุณครับ
ทำรายการน้องทำรายการทำรายการใหม่
มากับพี่ๆเขามีดารามาด้วยนะช่อง 7
ค่ะ เหรอ
พี่ล็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญ
อ๋ออ๋ออ๋อน่ารักน่ารัก
แกไปถ่ายเดี๋ยวแกเข้ามา
เดี๋ยวแกเข้ามา
มาถึงเมื่อสักครู่เลยครับกินข้าวเสร็จแล้ว
อืม
เหนื่อยไหมหิวข้าวยัง ไม่เหนื่อยเลยครับนอนมาตลอดทาง
รอหนมจีนรสเด็ดของแม่เสนนท์
ไม่เพลินไม่เพลิน
<laughs>
ไม่เพลิน
แม่เพลิน
แม่เป็นคนทำกับข้าวอร่อย
อืม
ไม่ชอบทำกับข้าวเลย
<laughs> ค่ะ
ดูแล้วใช่ไหม
<laughs> ติดตามผลงานน้องนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จะมีรายการอะไรนะน้องอุ้มอิม
มี ของคนลูกทุ่งด้วยครับจัดรายการและที่สำคัญอุ้ยหมาได้ไปดู
อ๋อ
หนังไคอ้อ final มาแล้วไปดูมาแล้ว
ค่ะ อุ้ยอุ้มอิมมาอุ้ยไม่ขนลุก
ดูแล้วเหรอ
คนลุกไหมครับ
ขนลุกอุ้มอิม
ขนลุกเลย
พูดแล้วขนลุกอีกจริงๆ
โอ้โหจริง
เป็นยังไง
ต้องไปดูจริงๆอุ้ยเชื่อว่าคนที่เข้าไปดูแล้วอ่ะต้องไปดูอีกหลายรอบแน่นอน
ครบครบครบรถเลยใช่ไหมคะอุ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครบ้มากแล้วพีคมากใช่ครับพีคมาก
ย พีคมากใช่ไหม อุ้มอิมต้องไปดู
แต่ละตัว ตัวละครแต่ละตัวนี่
คืออุ้มว่าทุกคนที่แบบได้เล่นในเรื่องเนี้ยครับ ที่เป็นตัวหลัก
อืม
ปังแน่นอนทุกคน
โอ้
และอุงอิงเพลงอุงอิงเนาะพวกเราได้ฟังไปแล้วจะบอกว่า
ได้
ค่ะค่ะตอนที่
อยากให้ทุกคนไปฟังที่
ใช่ค่ะ
ฟังอีกรอบ
ฟังอีกรอบ
สนุกอยู่นะเพลงนี้นะ
สนุกดี
ใช่ครับ
ผล
สนุกอยู่
เพราะมากเพราะมากอลังการ
ค่ะ วันนี้อุ้มบิ่มมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอดแจ้ง
สอดแจ้งนะปีนี้
แจ้งครับ
อ๋อมาเต้ย
โอ้
แจ้งครับ
ลาเลยปีที่แล้ว
ย ปี ที่แล้วไม่ได้
กลับก่อน
ปีที่
กลับ
เออ
แล้วกลับก่อนครับ
ก่อน
โอเค
ปีนี้เต้ยลาปีนี้
โอเค
ต้องรอดูมาลัยลูกสาวว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณ ลูกสาวเออ
มาหลายล้าน
ค่ะขอบคุณมากอุ้ม
จาก พ่อ
จาก
ครับจากพ่อการ
จากพลังเงียบ
การใจพลังเงียบ
ชัย
พ่อทำให้ลูกสาวได้ยิ่งใหญ่จริงๆพ่อกรรชัยเนี่ย
ทำให้ลูกสาว
วันนี้เข้าไปจอ LED แบบเต็มสนามเลย
โอ้
ตั้งแต่
4-5 จออันใหญ่ๆเลยเหมือนงาน
บ่เออ
festival เลย
แมนงานเพชรเบอร์
สวัสดีอุ้มอิ่มนะครับผม ข่าวด่วนครับทุกคน
โอ้ยตื่น
วันนี้เราอยู่กับ
อุ้มอิ่มมาถึงบ้านแล้ว
หัวหน้าผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
เออ เออโอ้
FC มา FC วัด
FC
FC อะไรก็มาเต็ม
อืม
ครับนี่ครับ
ก็จะได้ FC วัด FC อะไรล่ะไปบลืมบึมบัม
ฤดูกาลหน้าฤดูกาลหน้า
สัมภาษณ์พ่อการชัยก่อน FC อ่ะชื่นชมเยอะมากเลยว่าพ่อดึงศิลปินวงสอง
ไม่อยากให้มันแบบว่า
แล้ว
หักกันไหมอยากให้
ใช่ไหมพ่อ
แบบอยากให้มีแบบว่ามีตัวตนทุกคน
อืม
ถ้าเราไม่ทำหรือเราไม่มันก็จะไม่มีตัวตน
ใช่
อยาก
อืม
ครับ
ให้เด็กมีความกระตือรือร้น ถ้าไม่ถ่ายไม่ทำมันก็ไม่มีตัวตนก็จะเงียบ
ใช่ ใช่
ถ้าเราถ่ายเราทำออกช่องเรามันจะมีตัวตนขึ้นเห็นไหมน้องเดียน้องอะไรที่มาก็มีตัวตนขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่มีตัวตน
ใช่ใช่
อืม
เมื่อวานน้องแก้มบอกว่าไลฟ์สดคนดู
น่ะ
โอ้
2,500 พ่อ
เห็นไหม
โอ้
แต่ก่อน100 200นะ
เออ
ถ้าไปแล้วก็อยากให้มีเขาเอ่ยว่าเชื่อมสัมพันธ์ทไมตรีต่อกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอยู่วงหนึ่งนะฉันไม่ไปนะคุณคิดผิดเพราะว่าเรากินข้าวหม้อเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ เออ คุณต้อง
หม้อเดียว
ใช่พูดถูกค่ะ
เราต้องเอ้ยลงหนึ่งลงสองก็ต้องวงเดียวกัน
อืม
ไม่แน่อาจจะ ปีสองปีเขาอาจจะย้ายวงสองมาวงหนึ่งย้ายวงหนึ่งมาวงสอง
อืม
ใช่
เพื่อความ
สลับกันไปมา
อะไรสมดุลขององค์กรใช่ไหมล่ะ
อืมเดี๋ยวฟังจากผู้บริ
ดึงคนนู้นดึงคนนี้มา
ค่ะ
ก็สรุปง่ายๆคือบอสโจอยู่ได้ ลูกๆก็อยู่สบาย
ทุกคน แม
องค์กรอยู่ได้
น
เราก็อยู่สบายถ้าบอสโจอยู่ไม่ได้ คุณก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
นี่ครับทัศนคติของผู้นำ
เราต้องคิดอย่างเงี้ยเราต้องคิดอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเพราะการใช้
ถ้าบอสโจรวยทำไมเราจะไม่รวยถ้าเราขยัน
ครับ
เดินตามรอยแก
ใช่
แล้วก็ต้องขยัน
สุดยอดเลย
ขยันเดิน เนี่ยพ่อเดินตั้งแต่เช้า เขาเอิญมาเอาปลาขอนได้มั้ยนี่
เอาฟ้าก่อน
แมนเอาปากคอนก่อนปากคอนอีหลีได้มั้ยเนี่ย
เขาเอิญเอาปลาขอนได้ วันนี้ FC จะดูเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นวันพิเศษ
อืม
ครับ
วันเปิดวันปิดฤดูกาลเขาเอิญว่าเอาปลาขอนใครนอนก็ไม่ได้ตังค์แค่นั้นแหละ
เออใครนอนไม่ได้ตังค์จริง
จริงๆ
เหมือนที่พ่อโพสต์เลยวิ่งก็ทำข่าวเรียบร้อย
จริงเหรอ
<laughs> อุ้งอิงใหม่อุ้งอิงก็
เรียบร้อยแล้ว
พ่อได้ดู
ขยัน
เอา
ข่าวตัวเอง
อุ้งอิงก็ขยัน
ตอนนี้โพสต์อะไรลงไปก็ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม
ต้องกลั่นกรองดีๆเนี่ย
เออเออ
อุ้มอิ่มมาจับไปก่อน
อุ้มจะไปอ่านข่าว
อุ้ยจะมาเป็นประกาศข่าว
ตอนนี้อุ้มอิ่มรวยกว่า
โอ้
ว่า
เพื่อนแล้ว
เหรอ
ไม่รวยเลย
ปวดหัวเลยไม่รู้กูจะเอาข่าวไหนก่อน
ข่าวข่าว
คือข่าวเยอะ
YouTube มา
เออ YouTube มาเหรอเอ้า
มาก
YouTube มา
ครับน้อง YouTube มาแล้วนี่ขอบคุณพ่อการชัยนะครับ
ใช่เหรอซ้อมมาแล้ว ร้านเขามาแล้ว
เราได้ฟังพ่อการชัยแล้วขนลุกมาก
เราต้อง
ต้องบอกให้รักหอมกันวง
ใช่ใช่ใช่ ก็วงเดียวกัน
แล้วจากคนที่ไม่ค่อยได้ติดตาม
บางทีเด็กมันคิดว่าฉันอยู่วง
อุ้ยแต่งหน้าสวยมากเลย แม่ชอบมากเลย
มันต้องอยู่วงเดียวกัน เราก็
ใช่
หาสู่กันอยู่
ฮักแพงกันค่ะ
ฮักแพงกันองค์กรเดียวกันเนาะ
องค์กรเดียวกันมันก็จะทำให้เสริม
กินข้าวกับซอสกับบอส
เออ
อ่ะขอกันกินหน่อย
อุ้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แดง
มาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยูทูบ
ก็ลงหน่อยก็ลงหน่อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เฮ้ยพญาจน
วันนี้โจหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ
ใส่ชุด ไอ้ก็ไม่หลุดเลย
เอาลำแพง
ผู้ใดลองเลย
อยู่ในรถหรือเปล่า
เอ จะเอ
รับบ่
เอ เอาป้าป้าอุ้มหน่อย ป้าป้าอุ้มหน่อย
มามามา
เอาป้าป้าอุ้มหนูหน่อยเอาป้าป้าอุ้มหนูหน่อย
มาค่ะ
บ่หวงโต
เอาไปด้วยก็ได้เอาไปบอกค่ะเอาไม่ต้องก็ได้
เอาผ้ากันแล้วโอ้ยยิ้มยิ้มโอ้ยเป็นนิดนึง
หลับแล้วแล้วก็กินนมแล้วด้วย
กินนมแล้วเหรอลูก แล้วก็ตื่นขึ้นมาเจอคนใช่ไหมลูกเหรอลูก
สวัสดีค่ะลูก
แม่ลืมพี่แม่
เอ้าเรื่องพี่แพน
แม่ลืมหนูใช่ไหม
อ๋อไม่
แม่ลืม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเซเว่น
เออเออ
ไม่หลุดเลยมัน
เออสอดแน่นี่
เด็กหน่อย
เออเด็กน้อยบ้านไหนเออ
เดี๋ยวเศร้าใส่แล้วสูตรคุ้มมัน
เออ
ใส่อย่างนี้ดูดีมาก
คนทักว่าแบบเอา
นั่น
แล้วคลอดแล้วมีน้องอีกแล้ว
ใส่
ฮัลโหลค่ะสั้นซ่อนนุชบอกค่ะสั้น บอจ้าหนูแอดมินอันโอ๊ยพอดีหลานว่าสิถามแน่ว่าสั้นเป็นยังจ้าเลยว่าสิสอบเพิ่นทองบอกเพิ่นคือใส่สูทคุ้มเหรอว่าสิเนาะเมื่อนั้น ก็เลยว่า
ซอสต้องใส่แบบนี้ชุดคลุม